หนทางสู่การบรรลุธรรม พุทธวจนะนำทาง การบรรลุธรรมคืออะไร คือการเข้าใจความจริงสูงสุดที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบ นั่นคือความทุกข์และการดับทุกข์ หนทางสู่การบรรลุธรรม เริ่มต้นที่ศีล คือการตั้งมั่นในความประพฤติชอบ ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เป็นรากฐานอันมั่นคง ถัดมาคือ สมาธิ การฝึกฝนจิตให้ตั้งมั่น สงบนิ่ง ไม่วอกแวก เพื่อเป็นฐานของการเห็นแจ้งและปัญญาที่ลึกซึ้ง และปัญญา คือการเห็นแจ้งในอริยสัจสี่ เห็นไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และความเป็นอนัตตาของสรรพสิ่ง
การบรรลุธรรม ไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อน แต่เป็นการเดินตามพระธรรมวินัยที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้อย่างเคร่งครัดและถูกต้อง
หมั่นฟังคำตถาคต ศึกษาพุทธวจนะอย่างสม่ำเสมอ และนำมาพิจารณาใคร่ครวญด้วยตนเองอย่างแยบคาย สรุปแล้วคือการดำเนินตามมรรคมีองค์8อย่างต่อเนื่องและสมบูรณ์ในทุกองค์ประกอบ นี่คือหนทางเดียวสู่การพ้นทุกข์ เมื่อกายและจิตได้รับการฝึกฝนอย่างดี ย่อมเห็นแจ้งในธรรม เข้าถึงความสงบสูงสุด นั่นคือพระนิพพาน อันเป็นที่สุดแห่งทุกข์
มาเริ่มต้นเดินทางบนเส้นทางแห่งพุทธะ ด้วยการประพฤติดี ฝึกใจให้สงบ และใช้ปัญญาพิจารณาธรรมกันเถิด เพื่อความสุขที่แท้จริง